มาดูกันที่ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเลกที่ สอง กันบ้างครับ เมื่อวานนี้ก็เปิดฉากไปแล้ว ปรากฏว่าสโมสรศรีราชา เอฟ ซี ครับ ก็ประเดิมสนามเลกที่ สอง เอาชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อศูนย์ ขณะที่นักเตะลาวาเพลิงบุรีรัมย์ เอฟ ซี ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงในศึกฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งต่อไปครับ
ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบเอ็ด นัดเปิดสนามเลกที่ สอง ที่สนามซูซูกิสเตเดียมจังหวัดชลบุรี สโมสรศรีราชา เอฟ ซี สวมเสื้อลายฟ้าขาว ทีมอันดับ สิบหก ของตาราง เปิดบ้านพบกับนักเตะอาร์มี่ยูไนเต็ดทีมอันดับ เก้า เริ่มเกมนักเตะทั้งสองทีมผลัดกันเปิดเกมบุกเข้าใส่กันอย่างสนุก และมีโอกาสทำประตูขึ้นนำด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายนั้นก็ยังไม่คมพอ ทำให้ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ เจ็ดสิบสาม เจ้าบ้านมาได้ประตูขึ้นนำจากคริสเตียโนโลเปส นักเตะใหม่ชาวบราซิเลียน ซึ่งเป็นประตูแรกในสีเสื้อของสโมสรศรีราชา เอฟ ซี และเป็นประตูชัยให้ทีมเฉือนเอาชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เก็บ สาม คะแนนเพิ่มเป็น สิบหก คะแนน ขยับขึ้นมารั้งอันดับ สิบห้า เท่ากับ ที โอ ที เอฟ ซี ที่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด แต่ทีมนักเตะบลูมารีนนั้นมีประตูได้เสียดีกว่า ขณะที่อาร์มี่ยูไนเต็ดนั้นหลุดไปอยู่ที่ สิบ มีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ส่วนผลที่คู่ศรีสะเกษเมืองไทย เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะ เอส ซี จี สมุทรสงคราม สอง ประตูต่อศูนย์ ทำให้ศรีสะเกษขยับขึ้นมาอยู่ที่ ห้า ของตารางมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนนักเตะประตูคะนองยังรั้งที่ สิบเอ็ด เช่นเดิม ส่วนฟุตบอลลีกดิวิชั่นหนึ่งที่สนามนิวไอโมบายสเตเดียมจังหวัดบุรีรัมย์ นักเตะลาวาเพลิงบุรีรัมย์ เอฟ ซี สวมเสื้อสีแสดจ่าฝูง เปิดบ้านเอาชนะนักเตะแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดอันดับ สาม ของตารางไป สอง ประตูต่อศูนย์ จากการทำประตูของจิรวัฒน์มัคคลมนาทีที่ เจ็ดสิบแปด และดักกาสกาโดโซในนาทีที่ แปดสิบสาม ส่งผลให้นักเตะลาวาเพลิงขึ้นมาเป็นทีมนำเดี่ยวทิ้งห่าง บี บี ซี ยู อันดับ สอง อยู่ สาม คะแนน แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัด ส่วนแบงคอกยูไนเต็ดนั้นมี สิบแปด คะแนนยังรั้งอยู่ที่ สาม เช่นเดิม ส่วนผลอีกคู่นั้นชัยนาท เอฟ ซี เอาชนะ เจ ดับเบิลยู รังสิต เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อศูนย์ และ Air Force United แพ้ อาร์ แบก เอฟ ซี ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง
อยากไปฟุตบอลโลก